ขณะนี้เราเดินทางมาถึง สยามสแควร์วันกันเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะ ขึ้น ลิฟต์ไปชั้นเจ็ดค่ะ ชั้นเจ็ดเคแบงค์สยามพิก วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วสำหรับการแสดงคอนเสิร์ตคุณพระช่วย สำแดงสดครั้งที่สิบสอง ของลูกไลอ้อน แล้วก็ เหล่าศิลปินนะคะ รอบ สิบสี่นาฬิกาค่ะ เดี๋ยวเรา ไปรอน้องออกมาจากการแสดงค่ะ วันนี้นำดอกกุหลาบมากับป้านกนะคะ เป็นตัวแทนพี่อีกหนึ่งวันที่จะนำดอกกุหลาบมาให้แม่ๆได้แลกเพื่อที่จะมอบให้ลูกไลอ้อนนะคะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นชั้นบนกัน เดินทางมาถึงชั้นเจ็ดของโรงละครเคเบ้งสยามพิฆเนศแล้วนะคะ ชั้นเจ็ดสยามสแควร์วันค่ะ ขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ ยังคอนเสิร์ตทำการแสดงอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกไลอ้อนออกมาแม่ๆออกมาก็จะได้ทักทายกันแล้วก็ เอาดอกกุหลาบให้แม่ๆได้มอบให้กับลูกไลอ้อนนะคะสำหรับ ท่านใดที่อยากจะมอบให้ลูกนะคะ เรามาถึงกันอีกหนึ่งวัน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ บรรยากาศขณะนี้ก็เป็นช่วง <laughs> นี่เราจะเตรียมลอง เตรียมลองระยะลองไฟเพื่อที่จะสัมภาษณ์แม่ๆที่จะเดินทางลงมาจากการแสดงนะคะ ปีละหนึ่งครั้งค่ะ คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่สิบสองไทยหับไทยหาบนะคะ วันนี้วันสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้ววันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ บรรยากาศวันสุดท้ายรอบสุดท้ายวันนี้ค่ะ แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดนะคะ แม่ๆก็ลงมารอไลอ้อนกันแล้วนะคะ เตรียม ดอกกุหลาบค่ะ วันนี้เอากุหลาบมาให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ช่วยกันขายกับป้านกค่ะ นี่พี่น้ำมนต์เตรียมเก็บ <laughs> วันนี้ก็อ้าวแม่ๆเริ่มทยอยลงมาแล้วนะคะ น่าจะจบแล้วด้านบนนะคะ จบแล้วใช่ไหมคะพี่ นี่ค่ะ แม่ๆของลูกไลอันไปงานแต่งมาค่ะ วันนี้ชมพูสดใส สวย งานโน้นก็ซื้อแจกไปแล้วนะคะ มางานนี้ซื้อแจกอีกค่ะ แม่ๆทยอยลงมาแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งลูกไลอันก็คงจะลงมานะคะ มีทั้งลงมาทางลิฟต์อ่ามีทั้งลงมาทางบันไดนะคะ สังเกตว่าแม่ๆไรอันวันนี้จะแต่งชมพูค่ะ ไปงานไปงานแรกของลูกไลอันมาค่ะ งานแต่งของลูกสาวพี่ลินนะคะ น้องบุ๊กกับน้องเอ็ม นี่แม่ๆน่ารักมาก เตรียมเตรียมกุหลาบไว้ให้ลูกชาย เตรียมกันทุกวันมาทุกวันให้ทุกวันเลย พี่แพนด้านี่เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลผ่าตัดนะคะ ยังมาเลยอ่ะ <laughs> มาจากฉะเชิงเทรามาเพื่อหาน้องวันนี้เท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าบันทึกความทรงจำกับลูกไลอันนะคะ คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ สิบสอง ไทยหับไทยหาบ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แสดง สาม วันนะคะ สี่ รอบ วันแรก ห้า ธันวาคม สิบสาม นาฬิกาและ สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ ส่วนวันที่สองเป็นวันที่ เจ็ด ธันวาคม รอบ สิบสี่ นาฬิกา แล้วก็วันนี้ค่ะ วันนี้ลูกมีสองงานตอนเช้าไปงานปิดงานแต่งของลูกสาวแม่ลินนะคะ ตอนเที่ยงค่ะ แล้วก็รีบแว้นมานี่เลยค่ะ สิบสี่ นาฬิกาค่ะ แต่ว่าทันทันสบายๆ เพราะว่า เอ่อ ลูกไลอันขึ้นเบรกสองค่ะ เบรกสองพักครึ่งแล้วนะคะ ก็จะมาสัก ออกมาสักสี่โมงเย็น
น่ารัก
สามโมงกว่าๆวันนี้ป้านกแต่งตัวน่ารักมาก
วันนี้มาปฏิบัติหน้าที่แทนแม่ลินนะคะ มือวางอันดับหนึ่งไม่มา มาอันดับสองกับป้านกอันดับสามนะคะ อันดับสองแม่แหม่มค่ะ
น่ารักค่ะ ก็เดี๋ยวรอแม่ๆกับลูกไลอันลงมานะคะ ดูว่าจะได้ลงมาตอนกี่โมงนะคะ บางส่วนก็ทยอยลงมาแล้วค่ะ ขณะนี้แม่ๆทยอยลงมาแล้วค่ะ จบรอบสุดท้ายของคอนเสิร์ตคุณพระช่วย